สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ครูจะมาสอนในวิชาวงจรไฟฟ้ากระแสสลับนะคะในเรื่องวงจร R-L-C เพียงเดียวค่ะอันดับแรกครูก็จะขอเช็คชื่อก่อนนะคะ ธนชิตมาไหมคะ
มาครับ
สุชาพิษค่ะ
มาค่ะ
ค่ะแล้วก็สุภวิทย์ค่ะ สุภวิทย์มาไหมคะ
มาครับ
แล้วก็คนสุดท้ายสหรัฐค่ะ
มาครับ
โอเคค่ะวันนี้ก็มากันครบแล้วนะคะอันดับแรกครูก็จะให้ นักเรียนนะคะอันนี้ก็จะเป็นสแกนเอกสารประกอบการเรียนนะคะซึ่งเอกสารนี้จะเป็นแบบ e-book นะคะหรือว่าเป็นหนังสือออนไลน์เรียนสามารถ เปิดไปพร้อมกับการเรียนที่ครูสอนได้เลยนะคะแล้วก็ สามารถอัปโหลดเป็นไฟล์ได้เหมือนกันนะคะในนี้สามารถสแกนได้นะคะเก็บ QR code ไว้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นวัตถุประสงค์ในการเรียนในวันนี้นะคะวัตถุประสงค์แรกนะคะในวันนี้อันดับแรกครูต้องบอกก่อนว่าวันนี้ครูจะมาสอนในเรื่องวงจร R-L-C เพียงเดียวโดยครูจะแบ่งในสัปดาห์นี้ครูจะสอนแค่ วงจร R และ L เพียงอย่างเดียวนะคะ ซึ่งในวัตถุประสงค์แรกครูก็อยากให้ผู้เรียนนะคะเข้าใจความหมายของพารามิเตอร์แล้วก็ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ข้อ2ก็อยากให้รู้จักการคำนวณเนาะการคำนวณค่าต่างๆในวงจรนะคะและที่อันดับ3ก็คือสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับรูปคลื่นและ phasor diagram ได้นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ สำคัญนะคะเรื่องรูปคลื่นกับ phasor diagram เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อันดับแรกนะคะในเรื่องนี้อุปกรณ์พื้นฐานก็จะมีทั้งหมด4ตัวนะคะในตัวแรกก็จะเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะคะอย่างครูจะยกตัวอย่างอย่างวงจร R เพียงเดียวแล้วก็อาจจะต่อเครื่องกำเนิดไฟฟ้าต่อเข้ากับตัวต้านทานตัวนี้หรือวงจร L เพียงเดียวแล้วก็ ต่อเครื่องกำเนิดเข้ากับตัวเหนี่ยวนำแต่แล้วก็เนี่ย ครูก็จะไว้สอนในสัปดาห์ถัดไปนะคะโดยในการต่อเข้ากับวงจรเนี่ยเราก็จะทำให้ มีค่าต่างๆเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นค่าของกระแสไฟฟ้าค่าความต่างศักย์หรือว่าค่าพารามิเตอร์ต่างๆนะคะเดี๋ยวเราจะไปเรียนกันนะคะ โดยพารามิเตอร์ที่เราจะต้องรู้จักกันนะคะก็คือจะมีทั้งหมด10ตัวเนาะแต่ครูก็จะอธิบายแค่ตัวที่สำคัญสำคัญนะคะในตัวแรกก็จะเป็นตัวค่าความต้านทานไฟฟ้าซึ่งทุกคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วนะคะตัวนี้เนี่ยก็จะมี ตัวย่อเป็นตัว R นะคะมี หน่วยเป็นโอห์มนะคะ แล้วก็ตัวค่าความนำไฟฟ้านะคะ ก็คือตัวที่เป็นค่าที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านนะคะ ก็จะมีสูตร G เท่ากับ1ส่วน R ค่ะ ค่าความเหนี่ยวนำไฟฟ้า ตัวนี้ก็จะเป็นค่าความเหนี่ยวนำของขดลวดนะคะ ตัวนี้แน่นอนก็จะเป็นตัว L ที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ มีหน่วยเป็นเฮนรี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น ค่า inductive reactance ก็คือตัวย่อเป็น XL นะคะ ก็จะเป็นค่าความต้านทานเชิงซ้อนของ ขดลวดนะคะ ซึ่งก็จะมีสูตรดังนี้นะคะ แล้วก็จะมีค่าความเก็บประจุก็เป็นตัวเก็บประจุไฟฟ้าเนาะตัวที่สำคัญนะคะ แล้วก็จะมี ตัวค่า impedance นะคะที่สำคัญนะคะ ซึ่งค่า impedance เนี่ยเป็นค่า ที่ใช้ในการคำนวณหาค่าความต้านทานทั้งหมดของวงจรอนุกรมในวงจรไฟฟ้ากระแสสลับนะคะ แล้วก็อีกค่าหนึ่งที่สำคัญในวันนี้ก็คือค่า admittance นะคะ ซึ่งเป็นค่าความนำทั้งหมดในวงจรไฟฟ้ากระแสสลับนะคะ ถึงตรงนี้ทันกันใช่ไหมคะ
ทันค่ะ
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ครูอยากจะถามนักเรียนนะคะ นักเรียนคิดว่าวงจร R เพียงอย่างเดียวนะคะ มีอุปกรณ์ใดที่ต่อกับอุปกรณ์ใดบ้างคะ ในวงจร มีใครพอจะทราบไหมคะ เดี๋ยวก็งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ อย่างวงจร R เพียงอย่างเดียวเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ก็คือมีเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะคะ หรือว่า ตัว E นะคะ ต่อเข้ากับ ความต้านทานไฟฟ้านะคะ ก็คือตัว R ซึ่งเมื่อเราต่อกันแล้วเนี่ยจะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าไหลในวงจรนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดแรงดันตกค่อมอยู่ที่ตัว R นะคะ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็คือในวงจรนี้นะคะ ก็จะทำให้เกิดรูปคลื่นนะคะ รูปคลื่นตัวนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าตัว V และตัว I นะคะจะเกิดขึ้นพร้อมกันนะคะ แล้วก็เกิดการ ทับซ้อนกันนะคะ ซึ่งในตรงนี้เนี่ยจะเรียกว่าการ in phase กันนะคะ เราจึงสรุปได้ว่ารูปคลื่นที่เกิดขึ้นในวงจร R เพียงอย่างเดียวเนี่ยกระแสและแรงดันนะคะ จะเกิดการ in phase กันค่ะ ต่อไป phasor diagram นะคะ เมื่อทั้งสองตัวนี้ทับกันถูกไหมคะ ตัวนี้ก็จะเกิดทับกันแบบนี้ค่ะ โดยที่ เราเขียนทับกันแบบนี้ได้เลย phasor diagram นะคะ โดยจะเกิดมุมก็จะไม่เกิดขึ้น ดังนั้นมุมที่เกิดขึ้นก็คือ0องศานะคะทำให้ ตัวนี้ก็จะเป็นการวาด phasor ด้วยการรูปคลื่นที่ in phase กันนะคะ โดยเราสามารถอธิบายได้ว่าเมื่ออาศัยกฎของโอห์มเนี่ย เราก็จะได้V เท่ากับ IR นะคะ ตัวนี้ ก็คือเป็นสูตรที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นลักษณะสมบัติของวงจร R เพียงอย่างเดียวนะคะ ในลักษณะสมบัตินี้ก็จะมีทั้งหมด 4 ข้อนะคะ ในข้อแรกครูก็บอกไปแล้วเนาะว่ารูปคลื่นเนี่ยกระแสและแรงดันเกิดการ in phase กันทำให้เกิดมุมเฟสเซอร์นะคะ0องศานะคะ ข้อที่ 2 ก็คือค่า impedance จะเท่ากับค่าความต้านทานนะคะ หรือว่า Z เท่ากับ R ค่ะ ข้อ 3 ก็คือค่า admittance จะเท่ากับค่าความนำนะคะ ก็คือ Y เท่ากับ G ค่ะ และกำลังไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนะคะครูก็จะให้เป็นกำลังไฟฟ้าเฉลี่ย ก็จะมีสูตรปกติเลยค่ะ ก็คือ P เท่ากับ VI ค่ะ ซึ่งตัวอย่างนะคะครูจะยกตัวอย่างในเรื่องของวงจร R เพียงเดียวนะคะ ก็คือให้ดูจากภาพนี้นะคะ ในข้อแรกก็จะถามว่าจงหาค่าของกระแสที่ไหลในวงจรนะคะ สูตรก็จะได้เท่ากับ I เท่ากับ E ส่วน R นะคะ E เราเอามาจาก 50 โวลต์ตรงนี้นะคะ โดยโจทย์กำหนดมาให้หารด้วย 25 โอห์มก็คือ R ตรงนี้ค่ะ จะเท่าเมื่อหารกันแล้วจะได้เท่ากับ 2 แอมป์ค่ะ ต่อไปข้อขอไข่หาแรงดันที่ตกคร่อมที่ตัว R นะคะ ก็คือสูตรก็คือ V เท่ากับ IR นะคะ สูตรที่เรารู้จักก็คือเราเอา I จากในข้อกอไก่มาก็คือ 2 แอมป์ คูณกับ 25 โอห์มก็คือตัว R ตัวนี้จะได้เท่ากับ 50 โวลต์ หรือใครไม่อยากคำนวณ ก็มีอีกวิธีหนึ่งเราสามารถดูจากตัวเครื่องกำเนิดตรงนี้ได้เลยนะคะ ตอบที่ 50 โวลต์ได้เลย เพราะที่โจทย์ก็บอกมาอยู่แล้วนะคะ ต่อไปหากำลังงานไฟฟ้าของวงจรนะคะ ก็คือจะเป็น P เท่ากับ IV นะคะ โดย V เท่ากับ IR เมื่อเราแตกมาแล้วจะได้ I กำลัง 2R เมื่อเราแทนค่าไปแล้วนะคะ เราจะได้เท่ากับ 100 วัตต์ค่ะ ต่อไปให้วาด phasor ของวงจร R เพียงเดียว phasor ก็แน่นอนค่ะวาดเป็นเส้นตรงทับกันแบบนี้ได้เลยนะคะ โดยโจทย์ก็ให้มาอยู่แล้วเนาะเราก็ตอบตามนี้ได้เลยค่ะ ในวงจรต่อไปจะเป็นวงจร L เพียงเดียวนะคะ วงจร L เพียงเดียวก็เหมือนกันค่ะ ก็คือเครื่องกำเนิดต่อกับตัว L นะคะ โดยที่กระแสจะทำให้กระแส I เนี่ยไหลในวงจรนะคะ และทำให้เกิดแรงดันตกคร่อมที่ตัว L นะคะ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็คือจะเกิดรูปคลื่นนะคะ โดยรูปคลื่นนี้นะคะ ทุกคนก็ จะเห็นว่า มันจะ เกิดไม่พร้อมกันใช่ไหมคะ ซึ่งตัว รูปคลื่น V นะคะจะนำหน้ารูปคลื่น I ค่ะ ซึ่งเมื่อนำหน้าไปแล้วนะคะ จะทำให้เกิดเป็นมุม 90 องศา โดยทำให้เราวาด phasor diagram ได้ 90 องศาแบบนี้ค่ะ โดยจะเขียนแรงดัน V ชี้ไปทางขวา แล้วก็ตัว I นะคะ ชี้ลงล่างนะคะทำให้เกิดมุม 90 องศาค่ะ และเมื่อเราอาศัยกฎของโอห์มนะคะ เราก็จะได้สูตร I เท่ากับ E ส่วน XL นะคะ หรือ E ส่วน I เท่ากับ XL และ V เท่ากับ E เท่ากับ I ส่วน XL ค่ะ โดยอัตราส่วนที่เกิดขึ้นนะคะของ I ส่วน E แล้วก็สรุปได้ว่าค่า admittance เนี่ยก็คือค่า inductive susceptance นะคะก็หรือว่าค่า BL ก็คือค่าพารามิเตอร์ในตอนแรกที่ครูอธิบายไปนะคะ ตัวนี้ ตัว BL จะเท่ากับ 1 ส่วน XL ค่ะ ต่อไปอัตราส่วนของ E ส่วน I นะคะ ก็คือค่า impedance จะคือค่า inductive reactance เราก็จะได้ XL เท่ากับ omega L นะคะ ซึ่ง omega เท่ากับ2 pi f เราก็จะได้เท่ากับ2 pi FL ค่ะ ใครไม่ทันสามารถถามได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ลักษณะสมบัติของวงจร L เพียงอย่างเดียวนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 5 ข้อค่ะ ในข้อแรกกระแสจะล้าหลังแรงดันอยู่เป็นมุม 90 องศา ทุกคนอาจจะตกใจว่าทำไมเมื่อกี้บอกนำหน้า ตอนนี้บอกล้าหลังนะคะ ก็คือตอนที่ครูอธิบายครูบอกว่าแรงดันนั้นนำหน้ากระแส แต่ว่าครูมาเขียนในนี้ว่ากระแสจะล้าหลังแรงดัน ซึ่งจะ ตอบได้เหมือนกันนะคะ ตอบได้ 2 แบบค่ะ ต่อไปนะคะ มุมเฟสของวงจรมีค่าเท่ากับลบ90 องศาค่ะ ค่า admittance เท่ากับค่า inductive susceptance ที่ครูบอกไปเมื่อกี้ แล้วก็มีค่า impedance เท่ากับค่า inductive reactance ค่ะ แต่สิ่งที่แตกต่างกับวงจร R เพียงอย่างเดียว ก็อันนี้คือเห็นได้ชัดก็คือ จะไม่มีกำลังงานไฟฟ้า เราสามารถตอบได้เลยว่ากำลังงานไฟฟ้าของวงจร L เพียงอย่างเดียวเนี่ย P จะเท่ากับ 0 ค่ะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างโจทย์กันนะคะ ตัวอย่างโจทย์ในข้อแรกเขาให้หา inductive reactance นะคะ ก็คือค่า XL เราก็เขียนสูตรไปได้เลยค่ะ ก็คือ2 pi FL นะคะ เมื่อเราแทนค่านะคะ F ก็คือตัวนี่ค่ะ 50 เฮิร์ตซ์ตรงนี้โจทย์ให้มา แล้วก็คูณกับ 0.5 เฮนรี่ตัวนี้โจทย์ก็ให้มานะคะ เราจะได้เท่ากับ 157 โอห์มค่ะ ต่อไปเราหาแรงดันตกคร่อม เราเอา XL ตัวนี้ มาแทนตัว R ได้เลยนะคะ สูตรก็คือ V เท่ากับ IR แล้วก็เอา XL มาแทนตัว R ได้เลยนะคะ เมื่อคูณกันแล้วเราจะได้ 157 โวลต์ค่ะ ต่อไปกำลังงานไฟฟ้า ทุกคนก็สามารถตอบได้เลยว่าจากลักษณะคุณสมบัติของวงจร L เพียงอย่างเดียวเนี่ย P จะเท่ากับ 0 วัตต์ หรือว่าใครอยากคิดให้ดู ครูก็จะลองคิดให้ดูนะคะว่าทำไมถึงเป็น 0 เนาะ อันดับแรก P จะเท่ากับ I กำลัง 2R นะคะ ทุกคนจะเห็นว่า I เนี่ยเท่ากับ 1 แอมป์ถูกไหมคะ ก็คือเราดูจากตรงข้อที่เฟเซอร์ให้มา แล้วก็คูณกับ 0ทำไมถึงเป็น 0 เพราะว่าในตัว วงจรนี้ไม่มีตัวนะคะก็เลยให้เป็น 0 ดังนั้น ก็จะได้เท่ากับ0วัตต์ค่ะ ต่อไปข้ององูนะคะ phasor diagram ที่เขียนได้แสดงให้เห็นดังรูปด้านล่างนะคะ ก็คือ ที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้ก็คือจะมีมุม 90 องศา นักเรียนก็สามารถวาดตามหรือว่าเอามาจากโจทย์ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็น QR code ของเกม Word Wall หรือว่าเกมตีตุ่นนะคะ ซึ่งเป็นเกมที่ครูจะให้นักเรียนเก็บไว้เป็นการบ้านนะคะ เพราะว่าอันนี้เอาเป็นเกมแบบเอาไปเล่นสนุกสนุกเอาไปทดสอบความรู้ที่เรียนในวันนี้นะคะ ว่านักเรียนเข้าใจไหม แล้วก็ทดสอบความว่องไวของนักเรียนด้วยค่ะ ต่อไปครูก็ขอให้นักเรียนแบ่ง กลุ่มเป็น2กลุ่ม 2ก็จะ ครูก็แบ่งกลุ่มมาให้แล้วนะคะ โดยครูก็ในกลุ่มทีมแรกนะคะ ครูก็จะให้เป็นทีมของ ธนชิตกับสุภวิทย์นะคะ ส่วนในทีมที่2ก็คือจะเป็นทีมของสุชาพิษและสหรัฐนะคะ ซึ่ง ครูจะให้ผัดกันตอบนะคะ โดยเป็นทีมแรกที่ตอบก่อนนะคะ เดี๋ยวนะคะ ค่ะ ทีมแรกทีมของ ธนาชิตและสุภวิทย์ค่ะ เลือกเลขมาได้เลยค่ะ ว่าเอาโจทย์ข้อไหน โจทย์แต่ละข้อก็จะมีความยากง่ายแตกต่างกันนะคะ
ข้อสามครับ
เอา ข้อ3ค่ะ จากภาพคือ phasor ของวงจรใดคะ
วงจร R เพียงอย่างเดียวครับ
เดี๋ยวเรามาดูคำตอบนะคะ ถูกต้องค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพของ phasor วงจร R เพียงอย่างเดียวนะคะ เพราะจะเห็นว่ามันทับกันอยู่นะคะ ตัวนี้ เก่งมากค่ะ ต่อไปเป็นทีมของสุชาพิษค่ะ ข้อไหนคะ
ข้อหกค่ะ
ข้อ6นะคะ จากภาพคือพารามิเตอร์ชนิดใดของวงจร RLC เพียงอย่างเดียวคะ
ค่าความต้านทานไฟฟ้าค่ะ
ถูกต้องค่ะ อันนี้ง่ายมากเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เรารู้จักกันอยู่แล้วเนาะเก่งมากค่ะ สุชาพิษ ต่อไปกลับมาที่ทีมสุภวิทย์ค่ะ เอาเลขไหนดีคะ ทีมสุภวิทย์
ครับ
4ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
กระแสกับแรงดันจะมีเฟสต่างกัน 90 องศา โดยแรงดันที่เกิดขึ้นในวงจรจะนำหน้ากระแสไปเป็นมุม 90 องศา ครูเผลอกดเฉลยไปแล้ว งั้นครูให้ไปเลยเป็นว่าครูเฉลยไปแล้วเนาะ ก็วงจรนี้เป็นวงจร L เพียงเดียวนะคะอันนี้ของทีมสุภวิทย์นะคะ
โอเคครับ
ครูเผลอไปกดเฉลยครูขอโทษทีนะคะ ต่อไปทีมสุชาพิษค่ะ
หนึ่งค่ะ
อันนี้เดี๋ยวครูก็เฉลยไปให้เลยเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้ครูเผลอไปกดของ ทีมสุภวิทย์นะคะ อันนี้โจทย์มีคำถามว่า
ได้
ค่า impedance จะเท่ากับค่าความต้านทานนะคะ โดย Z เท่ากับ R มีลักษณะของสมบัติของวงจรใดนะคะ อันนี้จะเป็นสมบัติของวงจร R เพียงอย่างเดียวนะคะ มาที่ทีมสุภวิทย์ค่ะ
ข้อ7ครับ
ข้อ 7 นะคะ ค่า inductive reactance ในวงจรเท่ากับเท่าใดคะ อันนี้เหมือนครู อันนี้โจทย์จากที่ครูเฉลยเลยนะคะ คิดได้ไหมเอ่ย ข้อนี้คำนวณหน่อยนะคะ
157โอห์ม
เดี๋ยวลองดูนะคะ
ร้อยห้า
ว่าถูกไหม ถูกต้องค่ะ เพราะว่าจากสูตรก็คือ XL เท่ากับ2 pi FL นะคะ เราก็สามารถแทนค่าโดยดูจากวงจรนี้ได้เลย ก็จะได้ 157 โอห์มนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปทีมสุชาพิษค่ะ
ข้อแปดค่ะ
ข้อ 8 นะคะ จากภาพคือรูปคลื่นของวงจรใดคะ
วงจรแอลค่ะ
วงจร L นะคะถูกต้องค่ะ เพราะว่าวงจรนี้จะสังเกตเห็นว่าV กับ I จะเกิดขึ้นไม่พร้อมกันนะคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปเหลือคนละหนึ่งข้อนะคะ ทีมสุภวิทย์เอาข้อไหนคะ
ข้อ5ครับ
ข้อ 5 นะคะ กำลังงานไฟฟ้าของวงจรดังกล่าวมีค่าเท่าใดนะคะสุภวิทย์เจอคำนวณอีกแล้ว ได้ไหมเอ่ย ข้อนี้
100วัตต์ครับ
100 วัตต์นะคะ เดี๋ยวลองดูนะ100 วัตต์นะคะ เพราะว่าอันนี้ P เท่ากับ I กำลังสอง R นะคะ เราใช้สูตรนี้เนาะ เมื่อเราแทนค่าแล้วเราก็จะได้ 100 วัตต์นะคะเก่งมาก ต่อไปของทีมสุชาพิษนะคะ จากภาพคือพารามิเตอร์ชนิดใดคะข้อนี้
ครับคาปาซิแตนค่ะ
ถูกต้องค่ะ capacitance นะคะ หรือว่าค่าความเก็บประจุไฟฟ้านั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ ทั้งสองทีมก็ได้คะแนนเท่ากันนะคะ มีใครสงสัยตรงไหนไหมคะ ในวันนี้ถามได้เลยนะคะ ใน ถามตอนนี้ได้เลย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีครับ
โอเคค่ะ วันนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืม ไปเล่นเกมที่ครูให้ไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปดูเอกสารประกอบการสอนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ